สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับบัญชีคำชุดที่ 7 นะคะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องของพยัญชนะคอควายกับงองู เด็กๆมาฝึกสะกดคำตามคุณครูกันเลยนะคะ คออิวอคิว คิวไม้โทคิ้ว คออือนอคืน คออือคือ คออุกอคุก คออุยอคุย คออูคู คออูคู คูไม้เอกคู่ คอเอะมอเค็ม คอเอยอเคย คอเอียวอเคียว คอแอแค แคไม้เอกแค่ คอลอไอใคร คออาคา คาไม้เอกค่า งออานองาน งออามองาม งออายองาย งายไม้เอกง่าย งออูงู งออเงาะ งอเออนอเงิน งอเอือกอเงือก เด็กๆฝึกสะกดคำตามคุณครูนะคะ สัปดาห์หน้านะคะ เรามาพบกับบัญชีคำชุดที่ 8 นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ